แข่งกันมาแบบ ชนิดที่ว่า สู้กันแบบไม่ถอย ล่องน้ำแดงครับเจ้าแม่บัวลอยตัวเรือช่างออสนครปฐมทำสาวใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศที่จังหวัดบึงกาฬ ที่ผ่านมา ส่วนเรือเทพบุตรหงส์ทอง ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศหลายสนามเช่นเดียวกัน แต่ว่าโคจรมาเจอกันเสียก่อนในรอบแรก ส่วนเรือ ล่องน้ำน้ำเงินครับเทพบุตรหงส์ทองเป็นตัวเรือช่างหลังสิงห์บุรีอินบุรีความยาวเรือ35 เมตรขนหัวยาว6 เมตรโดยประมาณซึ่งมีความยาวที่สุดในจังหวัดหนองคาย มาแล้ว
แล้วทันใจไว้ทันตากรรมการไม่รอช้าให้สัญญาณบีบแต่ไป ปล่อยเรือเที่ยวนี้ออกมาร่องน้ำในนามของสาวงามโพสายในนามของเจ้าแม่บัวเอ๋ยบัวลอยกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนหาดคำในนามของเทพพระบุตรหงทองผู้ใหญ่เรืองฤทธิ์ส่งเข้าประกวดเที่ยวนี้เขาบอกว่าเรือดังเรือดีของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลหาดคำอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้ต่างคนต่างบทต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างจี้หนีกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกน้ำแต่กระจุยกระจายกระเด็นกระดอนเข้าหูเข้าตาลืมเป็นลืมตายปรากฏปลากายปลาสวายเทโพชโดปลาช่อนหลีกทางไปเลยจ้า
เอาละเว้ยมาดูสิว่าเรือเจ้าแม่บัวลอยจากพี่น้องชาวเทศบาลตำบลโพนสายจะอยู่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทยเจอกับเรือดีไอ้หนุ่มหาดคำในน้ำเทพพระบุตรหงส์ทองล่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นต่างคนต่างหนีเทพพระบุตรหงส์ทองเทพบุตรหงส์ทองตามมาแล้วจ้า
อ้าวตามไม่เป็นไรหนีได้รอดปลอดภัยสำหรับเจ้าแม่บัวลอยขณะนี้หัวเรือทั้งสองลำสมันเกิดเสมอกันดูไม่ออกบ่ได้ว่าใครจะเป็นหมู่ปัญญาใครจะเป็นผู้ว่าหรือเป็นขณะนี้เป็นขณะนี้มองในสายตาขณะนี้แรงยังเหลื่อมน้ำอยู่น้อยเทพบุตรหงทองถึงสโลกับสนามนี้เหลื่อมน้ำอยู่น้อยเจ้าแม่บัวลอยว่าไงเริ่มบดเริ่มเสียดเริ่มอัดเริ่มพัดเริ่มยัดเยียดความมั่นใจให้แก่กันและกันขณะนี้มองไม่ออกครับแต่ที่แน่ๆขณะนี้บัวเอ้ยบัวลอยเริ่มไล่ตะคุบแล้วจ้า
เริ่มไล่ตะคุบแล้วเจ้าแม่บัวลอยแต่ไอ้หนุ่มร่วมงามในนามของเทพพระบุตรหงทองเริ่มจะกอดคอหอมแก้มหอมแก้มเจ้าแม่แล้วเว้ยหอมแก้มเจ้าแม่แล้วเว้ยหอมไม่ได้มันเสียวเว้ยมันเสียวเว้ยมันเสียวเว้ยเจ้าแม่บัวลอยมาในชุดสีแดงสีแดงร่องน้ำแดงเขาบอกว่าเปิดผายแรงแสงขึ้นมาเปิดผายแรงแสงขึ้นมาเล็กน้อยถึงปานกลางว่ายังไงเจ้าแม่บัวลอยเปิดผายแรงแสงมาแล้วเว้ยเปิดผายแรงแสงมาเจ้าเทพบุตรหงเอ๋ยหงทองหงเอ๋ยหงทองจากพี่น้องเทศบาลตำบลหาดคำเริ่มจะขยับขับเคลื่อนเขี้ยวขึ้นมาแล้ว
เอาละเว้ยเป็นเรือดีในนามเจ้าแม่บัวลอยรู้ตัวว่าเหนือชั้นเหนือเชิงค่อยๆพายเรือนำมาเล็กน้อยแต่ว่าเรือดีในนามเทพพระบุตรหงส์ทองรู้ตัวว่าเป็นรองค่อยๆพายตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายพายตามมาเรือดีบัวลอยหนีมาบานเบลอเธอและจ้า
บานเบลเทอร์ก็จ้างนะขณะนี้ว่ายังไงเทพบุตรหงทองเริ่มตะเกียกตะกายตะกุกตะกายจ้วงยาวสาวลึกจำบึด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 รู้ตัวว่าเป็นรองขณะนี้รู้ตัวว่าเป็นรองขณะนี้ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ไรเบียดไล่พี่ขึ้นมาจะหนีไปไหนบัวเอ้ยบัวลอยรอผมหน่อยรอผมหน่อยบัวลอยบัวและแล้วเกิดอะไรไม่รู้น้ำมันตัน ไฟตันน้ำมันช็อต <laughs> สำหรับ
ว่าแล้วสาวงามแห่งโพนสาเขาบอกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นจริงไหมในสนามของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ประจำปี 2566 ปีนี้เขาบอกว่าเจ้าแม่บัวลอยจะเกิดมาเป็นเต็งจ้าเต็งจ๋าเต็งจ้าเต็งจ๋าของสนามแห่งนี้ได้หรือไม่แต่ว่าไอ้หนุ่มหน้ามนคนหาดคำเขาบอกว่าตัดสายเบรกตัดสายเบรกหรือจะเหยียบเบรกตอนนี้เจ้าแม่บัวลอยลอยลำออกมาแล้วเว้ย
เอาละครับก็ถือว่าเป็นเรือดังของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายก็เป็นเรือเจ้าแม่บัวลอยครับที่ไปสร้างชื่อสร้างเสียงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายก็ค่อยๆพาย ปล่อยเรือปลดเกียร์ว่างไหลเข้า
เส
เส้นชัย
้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณครับ ครับผลการตัดสินคู่ที่สอง เจ้าแม่บัวลอยล่องน้ำแดง ล่องน้ำน้ำเงินเทพบุตรหงส์ทอง 4G กรรมการตัดสินให้เรือล่องน้ำแดงเจ้าแม่บัวลอยเป็นเรือชนะครับเจ้าแม่บัวลอยชนะครับพี่น้อง